ไอ้ที่บอกว่าจะไม่จ่ายอะไรสักอย่างอะนะ
มีอะไร
ใช่นั้นไหมเนี่ย ที่ว่าจะไม่จ่ายเหมือนเดิมอะนะ
มีอะไรกันนะครับ
ใช่
อ้าว
ก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่นะ
คือคืออย่างนี้ละกันอับมาพอดี เร็วเดี๋ยวรอ มีน่าจะมีมินกับแดนนี่เดี๋ยวรอคุยด้วยแล้วกัน
ได้ครับ
มีอะไรอะข้าวหลาม
ผมก็งง ผมไม่รู้เรื่องกัน แต่รู้ว่าอะไรน่าจะเป็นเรื่อง
ไม่พี่ เจ เค เขามาทำอะไร
ผมผมมาเขาก็คุยไปแล้วครับ ผมลงมาเรื่อง
เรื่องต่อ
หรือเปล่าครับ
วันนั้นเลยครับ
ว่าไงนะคะคุณหมอ
วันที่เคลียร์จบกัน
มีคนสลบอยู่แถวนี้หรือเปล่า
แล้วมีคนหนึ่งที่พูดขึ้นมาว่าต่อให้แบบจะมาเก็บอีกรอบหนึ่งเขาก็ไม่จ่าย
น่าจะ เคสปกติครับ
แต่เขาได้ยินครับ
ก็ผมตะโกนให้เขาได้ยินไง
นั่นแหละนั่นแหละเขาติดใจคำนั้นนะก็เลยจะไม่จบ
ได้ครับ
ก็รอคุยครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงสี่ทุ่มเนี่ยเขากลับมาอีกรอบ
ขออนุญาตออกวอลดูเบอร์แป๊บหนึงครับ
เมื่อกี้ เจ เค มาคุยเรื่องของริวอะริวจะยังไงดีอะ
ต้องถามเขาครับว่าเขาอยากได้อะไรอ่ะ
เหมือนคุยเขาแค่ติดใจตรงที่ว่าทำไมเราไม่ยอมจ่าย
ถ้าตอนแรกเลยนะครับ ถ้าตอนแรกเลยอ่ะจุดยืนของผมวันนั้นที่ผมใส่ชุด TC ไปใช่ไหมอันนี้ผมจะอธิบายมุมมองผมให้ฟังนะว่าทำไมผมถึงไม่จ่าย คือวันนั้นอ่ะผมใส่ชุด TC ไปตกปลาใช่ไหม ก็แบบลืมเปลี่ยนนี่แหละไม่ได้ตั้งใจอะไรแล้วเขามาเก็บตังค์ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าอะไรพื้นที่อะไรยังไงผมก็คิดว่าแบบมันก็มาถ่ายตังค์ปกติถูกไหม และในมุมมองผมคือถ้าเกิดว่าผมที่อยู่ในชุด TC อ่ะจ่ายตังค์ให้แก๊งใดแก๊งหนึ่งแล้วอ่ะ แก๊งอื่นๆที่เขามาติดต่อเราอะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะยังแบบเชื่อถือเรา ได้เต็มร้อยหรือเปล่าเพราะว่ากับขนาด เจ เค อะ เรายังยอมเขาเลย มุมมองผมมันเป็นแบบนี้ครับ
อืม
ก็
แต่ถ้าเกิดว่าผมพูดตรงๆนะถ้าผมใส่ชุดประชาชนไปหรืออะไรอ่ะ
อีกอย่างหนึ่ง
ผมก็จ่ายครับเพราะว่าผมผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากเนี้ยถ้าสมมติว่าเขามาขอแบบเรียกแค่หมื่นสองหมื่นแบบให้เรื่องมันจบไปก่อนอ่ะ อย่าอย่าจ่ายนะหมายถึงว่าคนอื่นที่แบบเมื่อวานที่เขาบอกว่าแค่ห้าหมื่นทำไมถึงไม่จ่ายอะไรเงี้ย ทุกการตัดสินใจอ่ะเราต้องรอถามคนอื่นก่อนเสมอ
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องใส่ชุดประชาชนฟาร์มนี่แหละครับนึกออกไหม มันจะได้แบบไม่มีอะไรมาเดือดร้อน ถ้าผมทำใครเดือดร้อนผมก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ผมรับผิดชอบความพูดตัวเองแล้วครับ ไม่ต้องกลัว
เรื่องตรงนั้นมันก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งวันที่เราคุยจบกันนะ มันมีคนหนึ่งพูดขึ้นมาก็ได้
ใช่ครับผมก็ถามเขาไงว่าถ้าเกิดว่า ผม ใส่ชุด ที ซี ไปตกปลาเนี่ยเขาจะยังเก็บตังค์ผมอยู่ไหม
ในมุมมองเนี้ยผมฟังผมเข้าใจนะเข้าใจเลย ว่ามันเป็นเรื่องความแบบ เราอยู่ในชุด ที ซี แล้วเราไปปฏิบัติหน้าที่อยู่อะ นั่นแหละครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าการที่ผมยอมคนหนึ่งแล้วคนอื่นไม่เดือดร้อนผมยอมได้อยู่แล้วครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนตัว
ก็คือไปตกปลาน้ำลึกใช่ไหมไม่ใช่ตกปลาหมึกใช่ไหม
ใช่ครับไปตกปลาน้ำลึกนี่แหละ เรื่องอะมันเหมือนว่าณวันนั้นอะนะครับเรื่องอะมันเหมือนว่าแบบต้นเรื่องเลยนะมันเหมือนว่า ก่อนก่อนหน้านั้นน่ะแบบสมมุติว่าเป็นเมื่อคืนนะใช่ไหม เหมือนว่าเขามีเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้แล้วเขาก็แบบปิด ไม่ให้ใครไปตกมั้งผมก็ไม่รู้เรื่องไง <chuckles>
ยังเข้าใจอยู่ครับ
เข้าเวรออกเวรแล้วใครเขาก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเรา ไปตกตอนไหน
เนี่ยในมุมมองผมมาคิดแบบคุณอะถูกเลยนะถูกต้องเลย มันไม่ใช่ความคิดที่ผิดแล้ว
ต่างคนต่างมุมมองครับผมมองว่าเขาก็คิดว่าพื้นที่นั้นน่ะมันเป็นที่ของเขาซึ่งใครไปใช้บริการจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขา
ใช่ใช่ใช่ แต่มันนั่นนะมันในมุมมองผมมันอาจจะมีทางที่ดีกว่าเช่นถ้าเราแบบเฮ้ยตอนนี้เขายังเก็บอยู่เราอาจจะแค่ยังไม่ต้องไปตกอะไรเงี้ยแล้วก็ออกไปก่อนหรืออะไรเงี้ย
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมพูดตรงๆก็คือผมก็เปลี่ยนชุดนอกไปตกนั่นแหละ เข้ามาเก็บตังค์ก็จ่ายเขาไป
นั่นแหละมันมันใช่ใช่ เพราะส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับด้วยว่าเราใส่ชุดไปอ่ะมันก็ไม่สมควร
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพวกเรื่องนี้ผมรับจบเองเขาน่าจะ ต้องการแค่ผมและ พวกคนไม่น่าเกี่ยวหรอก
ผมว่าเขาต้องการให้คำขอโทษแล้วครับต้องการให้คำขอโทษแล้วก็ แค่นั้นแหละผมว่านะ มันไม่น่ามีอะไรแล้วดูจากทรงเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ที่จะคิดอะไรกับเราแล้วอะไรเงี้ย
เอางี้เราประชุมกันก่อนดีกว่าไหมว่าเราจะให้มันมีเรื่องแบบเนี้ยเกิดขึ้นอีกรอบไหมหรือเราจะไม่ตีอีกรอบเราอยากเป็นแบบไหนมากกว่า
ไม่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 ต้องตีครับไม่เราอย่าตีแล้วมันเสียทั้งเวลาเสียทั้งงานที่เราจะต้องทำภายภาคหน้าแล้วมันก็เสียสุขภาพจิตของหลายๆคนที่แบบเขาไม่ได้อยากจะต้องมาโดนตรงนี้ด้วยอันนี้ผมเข้าใจครับไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องตีหรอกครับให้มันจบตรงนี้แหละ
เราเนี่ยไปตกปลาน้ำลึกกันเยอะไหมอะอยากรู้ว่าเนี่ย
ตอนนี้ผมไม่รู้ครับนะแต่นะตอนนั้นนะมันมีแค่ผมกับตังอีกคนหนึ่งเฉยๆที่ไปตกกันสองคนอืมก็คือใส่ชุดทีซีไปทั้งคู่แหละวันนั้นลืมเปลี่ยนมันไม่ได้เปลี่ยนชุดไปด้วยนะครับ
ขอรวมพวกตกปลาหมึกด้วยไหม
ตกปลาหมึกผมไม่รู้ครับตกปลาหมึกตกได้ไม่เป็นไรหรอก
ตกปลาหมึกไม่น่ารวมเพราะตกปลาหมึกได้นิดเดียวเองอะ
เออถ้าห้าหมื่นก็คงไม่ต้องเห็นกำไรกันแล้วล่ะ
วันนั้นโอ้โหแบบอาทิตย์หนึ่งอะผมจะฟาร์มแค่กลางวันวันอาทิตย์วันเดียวใช่ปะแล้วแม่งเจอเลยวันนั้นอะแบบดวงคนมันจะเจอเรื่องอะเพราะวันปกติผมก็ไม่ฟาร์มอยู่แล้วไงเพราะว่าผมทำงานครับกลับมาผมก็
ก็เป็นทางออกเราก็ใส่ชุดปกติไปฟาร์มขอเจอเราก็จ่ายแค่นั้น
ใช่ครับนั่นแหละก็คือต่อไปนี้ก็คือเหมือนว่าก็เห็นมินหรือใครอะบอกว่าบูมมั้งที่บอกว่าถ้าชุดก็ใส่ชุดนอกไปฟาร์มเวลาเจออะไรก็ตามน้ำเขาไปจะได้ไม่มีปัญหา
ล่าสุดสกอร์เจ็ดเยียกับพฤษภามันสิบสี่ สิบสี่นะ
เคสนี้ของเก็บกันนะ
เช็คบัตรประกันด้วย
พี่ครับ
ครับ
บริเวลาครับ
อ๋อครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อจุงจีครับ
สักครู่นะ